ไสรุปค่ะเราไม่อยากรู้ไพ่สรุปอะเดื่องไม่ใบเองไม่เป็นไรอยู่เพื่อความเท่าเทแล้วนะไพ่สรุปต้องการแล้นะเออรักเขารักนะอยากมาโผล่ื้นดีเพราะว่าตอนนี้คุณอยู่ได้ไงคุณเข้มแข็งอยา,ากโผลอแบบขอพื้นดีกับสิ่งที่เขาจะทำให้กับคุณล้วนะสินดาวันนั้นก็คือโกงแทงข้างหลังไม่ซื่อสัตย์แอบประทำรับหลังสารพัดอย่างนะ ทือสิ่งอย่างก็คือเขาเขาคิดนะก็คืออยากขอโอกาสแต่ว่าตอนนี้คุณเข้มแข็ขงแล้วไงคุณคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณเลือกที่จะอยู่ด้วยตัวเองเพราะการกระทำในอดีตที่เขาสร้างไว้กับคุณคือมันเกินที่จะ <c oughs> เกินที่จะรับได้เนาะเนี่ยดูดิแอบระทำนัดหลังไม่ซื่อสัตย์แล้วก็จะมาขอบปนดี โอ้โหใครเขาอยากออกก็ติดมาด้วยแต่ตรงนี้แหละคะสิ่งที่คุณอยู่คนเดียวก็คือคุณเข้มแข็งอยู่ด้วยตัวเองทํางานสร้างอาชีพของคุณนี่ไงนั่งต่อรเรียนทํางานที่สิ่งที่คุณชอบน,นะแล้วก็เกิดผลของเม็ดเงินไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็จะอยู่แบบนี้ตลอดไปมันเป็นงานที่คุณรักนะคุณชอบคุณก็ไม่ยุ่งกับใครนะคุณก็อยู่คนเดียวของคุณ อันนี้ใครไปนี้ติดออกมานะเราไม่รู้นักืออะไรอาจจะอาจจะโการกลจะมาเคือนดีกับคุณนะนะแต่ว่าคุณไม่สนใจไงไม่สนใจอใย่าดีก็เลยแบบถอาไปขายขี้หน้าไงก็เลยนู้จะทำยังไงก็เลยต้องแบบขายเรือขายเรือนี้กลับเอาบุญกลับไงเดอรีชูนคือมาอย่างไวไปอย่างไวนี่ของเขาต้องการที่จะมีความมั่นคงกับการ เป็นชีวิตครอบครัวเหมือนเดิมน,นะที่เคยสัญญากันไว้ว่าจะถือไม้ททออเท้ายอดทองยอดเพชรจะอยู่ด้วยกันดูแลกันไปจนกระทั่งสิ้นชีวาวัยนะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่เกิดขึ้นครั้งนี้เหรอก็น่าดานเนะขอขอาะโอ้โหก็แต่คุณคุณตระจกคนเดีอวที่จะอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวสวยและรวยมากค่ะ จะเป็นพลังงานของผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้หรือ LGBTQ หรือทุกท่านที่เข้ามาเจอคลิปวิดีโอนี้นะก็คือเรามีคุณมีบุญสัมพันธ์หรือมีดวงสัมพันธ์กับเอ,อนั่นแหละกับพลังงานนี้นะนั่นแหละเป็นไปได้ทุกกับบุคคลที่เข้ามาเจอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง กายกรรมวิชากรรมนุษัรรมใดๆที่ไม่เหมาะไม่ควรหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาดูมาชมก็ขอมาขออภัยกับประจ้าสิ่งใดที่ไม่สุภาพไม่หมาะไมก็ขอขมาขออภัยค่ะคุณใดที่พระเจ้าสร้างก็ขอทุกท่านศีรษ์ศิษย์คอวบาอาจารย์รักษาบป็พระสุริยันมาปริยัของยคามสรงในตัวท่านทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณหรือที่ประจ่าท่านไดดีและท่านได้ก็ดีก็ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในกุคุณี้ของพระเจ้า ขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูเข้ามารับชมรับฟังสิ่งใดที่ท่านต้องการที่จะติเตียนติชมหรืออะไรก็แแต่ยินดีรับฟังขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ